ฝากขังหนุ่มพนักงานคอลเซ็นเตอร์สุดแสบหลอกเหยื่อสาวลูกตำรวจวัย สิบสี่ ปีถ่ายโป๊แบล็กเมล์ จากกรณีตำรวจบก.ปคม บก.ปปป.และบก.ปอท.ร่วมเปิดปฏิบัติการคอสเพลย์อวตารบุกเข้าจับกุมนายปิยบุตรผู้ต้องสงสัยใช้สื่อสังคมออนไลน์และแพลตฟอร์มต่างๆทางอินเทอร์เน็ตแสวงหาประโยชน์ทางเพศกับเด็กและสตรีหลอกเหยื่อสาวลูกตำรวจอายุ สิบสี่ ปีถ่ายโป๊เปลือยก่อนแบล็กเมล์จนฆ่าตัวตายตรวจโทรศัพท์มือถือเจอคลิปโป๊เด็กเป็นจำนวนมาก ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบห้า มิถุนายน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจบก.ปคม.ได้เบิกตัวนายปิยบุตรอุไรงามอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ก่อเหตุหลอกสาวลูกดาบตำรวจอายุ สิบสี่ ปีถ่ายโป๊เปลือยก่อนแบล็กเมล์จนฆ่าตัวตายออกจากห้องควบคุมเพื่อนำตัวไปฝากขังต่อศาลอาญารัชดาพร้อมคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีมีอัตราโทษสูงเกรงว่าจะได้รับการปล่อยตัวแล้วจะหลบหนีภายหลังตำรวจเข้าตรวจค้นจับกุมภายในบ้านย่านลำลูกกาพบเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเมื่อตรวจสอบข้อมูลภายในพบไฟล์รูปภาพและคลิปวิดีโอโป๊เปลือยหรือสื่อลามกอนาจารเกี่ยวกับเด็กเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังพบหมายเรียกเข้าให้ปากคำในคดีลักษณะเดียวกันจากท้องที่อื่นๆอีกหลายหมายผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับคดีนี้มีตำรวจนายหนึ่งยศดาบตำรวจพร้อมครอบครัวเข้าร้องขอความช่วยเหลือกับทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผบก.ปปป.ว่าลูกสาวอายุ สิบสี่ ปีถูกผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเป็นบัญชี Account Application Discord และ Twitter ปลอมหรือเพจอวตารทักมาตีสนิทก่อนล่อลวงให้ส่งภาพโป๊แลกกับเงินแต่เมื่อได้ภาพไปแล้วกลับนำภาพดังกล่าวมาข่มขู่แบล็กเมย์ด้วยการให้วิดีโอคอลและสั่งให้ทำในสิ่งที่ต้องการในทางลามกอนาจารหากไม่ยอมทำตามจะนำภาพไปเผยแพร่จนทำให้ลูกสาวเกิดความเครียดตัดสินใจฆ่าตัวตายในเวลาต่อมาทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อมูลในคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือพบหญิงสาวที่ปรากฏในคลิปและภาพกว่าร้อยคนเบื้องต้นเป็นหญิงสาวอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจำนวน ยี่สิบหก คนซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบพร้อมประสานผู้ปกครองให้เข้าดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน
ผู้หญิงซึ่งอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ไปเรียนหนังสืออยู่แต่บ้านอยู่ในห้องนึกว่าเรียนหนังสือออนไลน์แต่จริงๆแล้วคือเข้าไปเล่นเกม เข้าไปเล่นของ Twitter Instagram ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียที่มาทำร้ายเด็กโดยพ่อแม่ไม่รู้ตัวนะครับนับวันกองบังคับการปราบปรามค้ามนุษย์เด็กยิ่งมีอายุน้อยลงน้อยลงนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาเหล่านี้ส่วนมากอายุเกินกว่า ยี่สิบ ปี ก็จะอาศัยวุฒิภาวะเด็กที่ต่ำ เกลี้ยกล่อมนะครับแล้วก็หลอกล่อโดยใช้เงินซึ่งอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับ